ละครชีวิตรัก รักรอหย่า เข็มขาวเป็นเด็กในบ้านทศวรรษที่แม้จะมีฐานะเป็นลูกบุญธรรมก็ไม่ได้ต่างจากคนรับใช้นัก เธอทำงานบ้านทุกอย่างเท่าที่มะลิวัลย์เจ้าของบ้านจะสั่ง เข็ม กับข้าวที่ให้ทำเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะคุณป้า เหลืออีกแค่ของหวานก็จะเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ดี กับข้าวเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งบนโต๊ะได้เลย เตรียมของโปรดของตาหมากไว้เยอะๆด้วยนะตามที่ฉันสั่ง ค่ะ ของโปรดคุณหมากก็มีแล้วก็มีแกงเขียวหวานผัดเปรี้ยวหวานด้วยค่ะ อุ๊ยตาย พอพอพอ ผัดเปรี้ยวหวานหล่อนทำทุกอาทิตย์ ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้วไม่เอาไม่เอา ฉันไม่อยากกินผัดเปรี้ยวหวาน แค่ได้ยินชื่อฉันก็จะอ้วกแล้ว ได้ค่ะคุณป้า เดี๋ยวเข็มเปลี่ยนให้ใหม่ หล่อนนะชอบกินแกงเขียวหวานแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน แต่คนอื่นเขาไม่ได้ชอบนะจ๊ะ อุ้ยทำอะไรทุกวี่ทุกวันฉันก็เบื่อเป็น ขอโทษค่ะคุณป้า เดี๋ยวเข็มจะรีบเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ค่ะ ทำให้เสร็จก่อนเวลาที่ตาหมากจะตื่นด้วยล่ะ วันนี้ที่บ้านวุ่นวายเพราะสราวินหรือหมากลูกชายของมะลิวัลย์กลับมาจากต่างประเทศ เขายังคงนอนหลับไม่ตื่นเพราะยังผิดเวลาอยู่มาก โอ๊ย เมื่อไหร่จะตื่นสักทีนะตาหมาก แม่คิดถึงอยากเจอหน้าจะตายอยู่แล้วเนี่ย คุณแม่ คุณแม่จะเห่ออะไรนักหนาคะ ทำอย่างกับว่าไม่เคยเจอหน้าพี่หมากไปได้ เขาไปเรียนต่างประเทศก็จริง แต่ก็มาเมืองไทยปีละครั้งให้คุณแม่เห็นหน้าอยู่นะคะ โอ๊ยตาย ไม่ได้เห็นหน้าตั้งหลายเดือนแม่ก็คิดถึงของแม่ไหม ถ้ามิ้งไปบ้าง คุณแม่จะคิดถึงมิ้งแบบนี้ไหมเนี่ย โอ๊ยแกละก็ทำมาเป็นน้อยอกน้อยใจ แกก็อยู่ที่บ้านด้วยกันกับแม่ อยู่ที่เมืองไทย แกจะให้ฉันมาคิดถึง เหมือนพี่ชายแกที่ไปไกลถึงอเมริกาหรือยังไงล่ะ มันก็คนละบริบท คุณแม่ให้นางเข็มมันทำนั่นทำนี่เอาไว้ให้พี่หมาก ทั้งแต่งห้องทั้งทำอาหาร ไม่กลัวว่าพี่หมากจะหวั่นไหวไปกับนางเข็มหรอคะ อุ๊ยตาย เต่าวินจบจากเมืองนอกเมืองนา คงไม่ตาต่ำเอาเด็กในบ้านอย่างยายเข็มมาเป็นเมียหรอกย่ะ ว่าได้เหรอคะ ตอนนี้นางเข็มมันเป็นสาวแล้ว สวยด้วยนะคะคุณแม่ ไม่ใช่เด็กอายุสิบขวบเหมือนตอนที่คุณพ่อคุณแม่เอามันมาเลี้ยงซะหน่อย แกอย่าพูดให้แม่กลัวสิยายมิงเกาะ นางเข็มอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมของคุณพ่อคุณแม่ก็จริงนะคะ แต่มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องทางสายเลือดของเรา จะมีอะไรกับพี่หมากมันก็ไม่แปลก เออเออเออ แม่จะระวังตัวไว้ละกันขอบใจที่เตือน คุณแม่ก็ต้องรีบหาแฟนให้พี่หมากสิคะ จะได้ไม่ต้องมากังวลใจ ความคิดแกเข้าท่านะเยมิง ระวังพี่หมากแล้วก็ระวังคุณพ่อด้วยนะคะ อย่าลืมว่านางเข็มไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณพ่อนะคะคุณแม่ แหมแก ยายมิงแกก็พูดเกินไป มันอายุแค่สิบแปดสิบเก้าเองนี่ยะ แกจะให้ฉันระวังอะไรกันนักกันหนาฉันปวดหัวแล้ว ก็ระวังจนกว่านางเข็มมันจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนนะสิคะคุณแม่ เข็มขาวอยู่ที่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่อายุสิบขวบ พ่อของเธอเป็นลูกน้องโอลาน พ่อของสราวิน แต่ว่าเขาถูกยิง เพราะเอาตัวเข้าบังกระสุนแทนโอลาน เธอไม่มีใคร มีพ่อเป็นเสาหลักคนเดียว โอลานจึงรับเธอมาเลี้ยงในฐานะลูกบุญธรรม และเขาก็รักและใจดีกับเธอมากทีเดียว สราวินกลับจากต่างประเทศ เขาเป็นนักเรียนนอกหล่อโก้หรู เข็มขาวพยายามไม่มองหน้าเขา แต่เขาก็เป็นคนอัธยาศัยดีกับทุกคน เข็ม มาหลบอยู่นี่เอง พี่เดินตามหาซะจนทั่วบ้าน คุณหมากตามหาเข็ม มีอะไรให้เข็มรับใช้ล่ะคะ จะบ้าเหรอ เข็มเป็นน้องพี่นะ รับชงรับใช้อะไรพูดจาน่าเกลียดเชียว ขอโทษค่ะคุณหมาก เข็มชินปากนะคะ พี่ซื้อน้ำหอมมาฝาก อยู่ในกระเป๋าน่ะ เข็มเลือกได้ก่อนเลยนะ อันไหนที่ไม่เอาค่อยให้เยมิง ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมาก แล้วนี่เข็มเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย พี่ก็จำไม่ได้ละ กำลังจะจบม หก ค่ะคุณหมาก จบม หก แล้วอยากเรียนอะไรล่ะ เข็มอยากเรียนพยาบาลค่ะ จบแล้วจะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมากด้วย ท่านทั้งสองมีบุญคุณเลี้ยงดูเข็มมา ดีเลย จะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แทนพี่ด้วย เพราะพี่เองก็เป็นผู้ชาย แถมยังต้องมารับช่วงต่องานของคุณพ่อคงไม่มีเวลามาดูแลสุขภาพของท่านนัก เข็มก็หวังอย่างนั้นล่ะค่ะ หวังว่าตัวเองจะสอบได้และได้เรียนต่ออย่างที่ใจหวัง คุณแม่คะ เห็นไหมคะ มิงว่าละว่าหูตานางเข็มมันแพรวพราว ดูสินั่นหลบมุมไปคุยกับพี่หมาก สองต่อสองอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แม่ก็ว่าเขาก็คุยกันตามปกตินะเยมิง แกน่ะคิดมาก คุณแม่นี่มองโลกในแง่ดีจังเลยนะคะ ระวังเถอะ มองในแง่ดีมากๆจะเสียใจเอาทีหลัง แล้วแม่จะหาใครดีมาให้ตำหมากล่ะ ตำหมากถึงจะได้เลิกสนใจนางเข็มสักที ลูกสาวเพื่อนคุณแม่ มีตั้งเยอะไม่ใช่เหรอคะ หามาสักคนสิ นึกออกแล้วหนูพัสสิกา ลูกสาวคุณหญิงชื่นจิตไงล่ะ อุ๊ย คุณพัสสิกาคนที่เป็นนางแบบหรือเปล่าคะคุณแม่ ใช่ เขายังโสดอยู่ สวยโสดการศึกษาดีฐานะร่ำรวย เหมาะกับตาหมากของแม่ที่สุด ได้คนนี้แล้วก็ดีเลยค่ะคุณแม่ มิงก็จะได้เอาไปอวดเพื่อนว่ามีพี่สะใภ้เป็นนางแบบ แม่จะลองนัดไปเจอกันดูว่าเขาทั้งคู่จะเข้ากันดีหรือเปล่า ดีค่ะคุณแม่ เรื่องนี้มิ้งสนับสนุนเต็มที่ แล้วมาริวันก็ได้นัดพัสสิกาให้มาเจอกับลูกชาย สราวินเองก็ถูกใจในความสวยของพัสสิกาไม่น้อยเลย คุณพสิชอบไปดำน้ำไหมครับ ชอบมากเลยค่ะ ได้เห็นปะการัง เห็นท้องฟ้า เห็นท้องทะเล พัสสิก็มีความสุขมากเลยล่ะค่ะคุณหมาก ผมก็ชอบครับ ผมชอบดำน้ำมาก ถ้าอย่างนั้นวันหลังไปกันนะคะ พัสสิอยากไปค่ะ ถ้าคุณพัสสิอยากไป ผมก็โอเคครับ คุณลำบากหรือเปล่าคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากไป ปฏิเสธพัสสิได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อยากไปสิครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมชอบดำน้ำ อยากไปผมก็จะพาไป ถ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณหมาก ได้ครับ พรุ่งนี้ผมจะไปรับคุณ อยากจะไปเวลาไหนคุณก็ส่งข้อความมาบอกผมแล้วกัน ทั้งพสิกาและสราวินคุยกันถูกคอตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกัน ทำให้มาริวันสบายใจไปเปราะหนึ่งว่าลูกชายคงจะไม่มายุ่งกับเข็มขาวเด็กในบ้านที่เธอกลัวอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรักรอหย่าค่ะ เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายเล่มล่าสุดของพี่ตั๊กเองนะคะ เรื่องรักรอหย่าจะลงให้อ่านในเว็บเด็กดีแล้วก็ Read อะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับสายนิยายนะคะ